บอกเลยว่าวันนี้ใช้เวลาไปเยอะมาก เพราะว่าโจทย์มันยากจริงนะ จริงๆคุยกับทีม Investment มาตลอดทั้งอาทิตย์เลย แล้วก็ถกกันซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ปรึกษาคุณแบงค์ด้วยนะครับ จนถึงตรงนี้มันก็ไม่ได้ข้อสรุป แต่แม้จะยังไม่ได้ข้อสรุป ก็อยากจะเอามาสรุปอยู่ดีนะครับ ว่า Trump Tariff นะ ที่เขาบอกว่า ไอ้จะเก็บภาษีนำเข้านะ ดันดอลลาร์พุ่งทะยาน กระทบหุ้นทั่วเอเชียเลย ตอนนี้ใครมีหุ้นอเมริกาเยอะๆก็โอเค แต่คนไทยเรานะอยู่เอเชียก็มีหุ้นเอเชียนะ มีเกาหลีที่มีอยู่ใน MEVT call Contrarian call เนี่ย ลบไปเยอะพอสมควรนะ มีอินเดียคนไทยก็มีเยอะกลับไปได้รับผลกระทบแทน มันจะลงไปได้ถึงไหนนะครับ ลองดูการวิเคราะห์นี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นี่เลยครับโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยพูดเลยว่าคำว่า tariff เนี่ยนะเป็นคำที่สวยงามที่สุดสำหรับเขาใน dictionary นะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นของเขาเนาะนะครับ แล้วก็ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าไปแล้ว 7% นับตั้งแต่ตลาดเชื่อว่าทรัมป์ชนะ ก็เลยทำให้อเมริกาหุ้นเนี่ยมันยืนสูง แต่หุ้น emerging market เนี่ยมันไม่ค่อยถูกกับสิ่งนี้นะ มันก็เลยปรับฐานลงมาครั้งใหญ่ วิกฤตหรือโอกาสไปดูกันต่อไป ลองดูยุคสมัยที่แล้วดีกว่านะครับ นี่ซ้ายสุดเนี่ยคือตอนที่ทรัมป์ได้รับเลือกตั้ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าพลิกชนะฮิลลารีคลินตันด้วยเนาะ นับจากวันที่ทรัมป์ชนะเนี่ยไปจนถึงต้นปีนะ ค่าเงินดอลลาร์แข็งไป 8% ทุกคน ผมไปวัดมาแล้ว 8% แต่หลังจากนั้นเนี่ย นะครับพอเปิดปี 2017 นะ ก็คือถ้าเปรียบเทียบก็เหมือน 2024 ไป 2025 เนี่ย ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนเยอะเลยทุกคน อ่อนเป็น 10% น่ะลงมา แต่แล้วนะ สมัยที่แล้วเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็เริ่มที่จะมาทำไอ้ tariff เนี่ยตอนปี 2018-19 ช่วง 2018-19 เนี่ยเงินดอลลาร์ก็พลิกกลับมาเป็น ภาพของการแข็งค่าอีกประมาณ 10% นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งที่แล้ว ดูมันก็มีความคล้ายกัน จุดที่คล้ายกันก็คือหลังทรัมป์คาดว่าทรัมป์ชนะเงินดอลลาร์ตอนนี้แข็งไปแล้ว 7% นะครับ แต่จุดที่ต่างกันก็คือ ไอ้การทำตัวเรื่องของ tariff เนี่ยมันอาจจะเร็วกว่าสมัยที่แล้วไหม เพราะปีที่แล้วเนี่ยปีแรกที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งเนี่ยยังไม่ทำแต่ผมนะนั่งดูนั่งคิดนะ วิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาเดี๋ยวลองดูนะ ผมว่าเรื่อง tariff เนี่ยทรัมป์เขาอาจจะไม่ได้แบบ จัดเต็มตั้งแต่วันแรก ด้วยก็ได้เพราะอะไรนะส่วนหนึ่งอ่ะเพราะสิ่งนี้เลย ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะ ในช่วงหาเสียงตั้งแต่เดือน 7 ต่อเนื่องมาจนถึงเดือน 10 เนี่ยทรัมป์กับแวนซ์เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เป็น top of mind ของเขาเลย เขาอะต้องการ weaken ดอลลาร์ เขาอยากให้เงินดอลลาร์อ่อน คือเพราะว่าเขามองว่าดอลลาร์แข็งอะ ต่าง ประเทศอื่นเอาเปรียบนะฮะเพราะว่าส่งออกสินค้ามาหาอเมริกาได้ง่ายขึ้น ดังนั้นนโยบาย tariff ของเขาอ่ะมันก็ไม่มีผลอะไรอ่ะถ้าเขาไปตั้งกำแพงภาษี 10% แต่ดอลลาร์แข็ง 10% มันจะมีประโยชน์อะไรถูกไหมครับมันก็ค่าเท่าเดิมดังนั้นเนี่ยในใจเขาอ่ะ การที่จะชนะในเกมของ trade อ่ะ1คือเก็บภาษีสำเร็จ2ดอลลาร์ต้องไม่แข็งจนเกินไปถูกไหมครับอันนี้คือจุดที่ผมมานั่งคิดนั่งวิเคราะห์นะครับในปัจจุบันนะกลับมาดูต่อกันนะครับ ไทม์ไลน์ของการเกิด trade war ในอดีตเนี่ยก็คือ 2018 ถึง 2019 นะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็สุดท้ายก็ทำไปประมาณสัก 25% tariff เนาะนะก็คือ tariff ที่ทำครั้งที่แล้วมันเลข 10 เลข 25 ครั้งนี้เขาไปพูดเอาไว้ถึงตัวเลข 60 เลยทรัมป์เนี่ยก็ประกาศจะเก็บ 60 จากจีนนะครับแล้วก็ 10% จากประเทศอื่นๆเท่าที่ไปศึกษาดูเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ทำขนาดนี้นะหรือไปเน้นที่จีนอย่างเดียวประเทศอื่นๆยังไม่ต้องรีบทำเนี่ยเงินดอลลาร์มีโอกาสพลิกกลับมาอ่อนได้บ้างเช่นกันนะครับก็ทรัมป์กับแวนซ์เองเนี่ยย้อนกลับไปที่เขาเคยไปพูดเอาไว้เนี่ยก็บอกว่าการทำให้ดอลลาร์อ่อนเนี่ยก็อยู่ใน top of mind เหมือนกันที่ทรัมป์กับแวนซ์พูดในช่วงหาเสียงคือเขาดีไซน์เลยนะคือ ปรารถนาที่จะเห็น cheaper dollar อยากจะเห็นสิ่งนี้นะครับแต่มันไปขัดกับไอ้นโยบาย tariff ของเขาเองนั่นเองก็อยู่ที่ว่าเขาจะทำอย่างไรนะครับ กลับไปดูที่ตลาดหุ้นนะเกาหลีเนี่ยลงมาทะลุแนวรับสำคัญ นะครับเราไปวิเคราะห์รายละเอียดเพิ่มเติมนะราคามันลงมาแล้วล่ะมันก็ดูอันตรายมากนะ แต่ก็ถ้าเราดู earning per share ของเกาหลีเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเราดู valuation เกาหลีเนี่ยลบ2 standard deviation ตลาดเนี่ยนะครับปีนี้ earning อยู่ที่245 ปีหน้าตลาดคาดว่า earning อยู่ที่300นะครับก็คือ earning growth เนี่ยถือว่าเยอะทีเดียวเลยนะปีหน้าปีนี้ไปปีหน้าเนี่ย earning ยังโตได้ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ PE ที่ 8.5 เท่าเนี่ยเลยคิดว่าผมคิดว่า hold นะถามว่าทำไม hold นะครับก็คือถามว่ามัน เข้าใกล้โซนต้องรักษาวินัยการลงทุนเพื่อ stop loss หรือยังมันก็ใช่ แต่ที่เลือกให้ hold เนี่ยก็เพราะว่าเรามาลุ้นตรงนี้ก่อนว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับ ที่ 107.35 เนี่ยที่มันเป็น high เดิมเนี่ยนะครับมันจะมีการย่อตัวหรือเปล่าผมมองตรงนี้แล้วกันว่า 107.3 เนี่ยดอลลาร์มันจะพุ่งทะยานทะลุไปเลยหรือเปล่าเพราะว่าดอลลาร์มันก็แข็งไปแล้ว 7% แล้วดู pattern ของเขาสิมันก็มีความ sideway ถูกไหมมันขึ้นลงขึ้นลงหรือเราดู pattern ของทรัมป์ในการดำรงตำแหน่งครั้งที่แล้วเนี่ยหลังจากดอลลาร์ แข็งค่าไป 8% เนี่ยมันก็มีการปรับตัวย่อลงเช่นเดียวกันถูกไหมครับก็เลยทำให้คิดว่าณจุดนี้เนี่ย ต้องอึดนะครับจำได้ไหมจีนคราวที่แล้วก็ได้ไปขายในเลเวลตอนที่ เขาประกาศนโยบายครั้งใหญ่ออกมานะแล้วก็อันนี้พื้นฐานมันยังพอไปได้มันยังไปได้สำหรับเกาหลีนะครับมันต้องอึดไปนะครับอินเดียเหมือนกันลงมาถึงเส้น200วันนะ ถ้ามองแบบ contrarian นะพื้นฐานเนี่ยมันยังดูใช้ได้นะครับตอนนี้ earning เริ่มดูดีขึ้นนิดนึงด้วยนะครับในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยจะทยอยสะสมก็ได้หรือจะถ้าจะ play safe ก็ลองดูดอลลาร์ว่ามันทะลุ new high ตรงแนวนะครับ107เมื่อตะกี้นี้หรือเปล่านะครับตลาดหุ้น อันนี้เวียดนามนะครับขออภัย header ขยับผิดไปนิดนึงนะครับตลาดหุ้นเวียดนามนะครับเช่นเดียวกันลงมาที่ เส้นนะครับ200วันนะครับเส้น200วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้รับอานิสงส์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากนโยบาย การย้ายฐานกำลังการผลิตนะครับก็เวียดนามก็ผมว่าจริงๆก็น่าทยอยสะสมแล้วล่ะสำหรับอินเดียและเวียดนามสรุปนะครับดอลลาร์แข็งจากนโยบายทรัมป์ tariff ทำให้ตลาดกลัวเงินเฟ้อดอกเบี้ยไม่ลง นะครับขณะที่ทรัมป์เองก็อยากเห็นดอลลาร์อ่อน นะครับดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยมัน price in ไปมากแล้วจับตาที่เลเวล 107.3 รอสัญญาณกลับตัวเพื่อทยอยสะสมหุ้นเวียดนามอินเดียหรือถ้าเป็นสไตล์ผม contrarian เนี่ยเวียดนามอินเดียพื้นฐานมันดีก็ซื้อสะสมเลยก็ได้เกาหลีจริงๆพื้นฐานก็ดีนะครับแต่ว่าเรามีกันอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าดังนั้นแนะนำถือแต่ก็ต้องจับตาเลเวล 107.3 อย่างใกล้ชิดเพื่อรักษาวินัยการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เนื้อหามันก็จะยากนิดนึงเพราะว่าตลาดมันวิเคราะห์ยากจริงๆแต่ก็ตั้งใจนะครับในการวิเคราะห์มาอย่างเต็มที่สุดความสามารถนะครับทั้งตัวผมเองแล้วก็ทีมงาน Finnomena ทุกคนเลยนะครับนั้น Funftalk Conference Call นะครับตัว Top Pick ก็ยังเป็น ตัว US Small Cap นะ ASP US Small ก็ทำผลงานได้ดีนะตลาด US Small Cap มันปรับตัวผันผวนแต่ว่าตัวกองทุนยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวที่ชอบก็จะมีตัว KAPB นะครับเมื่อสักครู่มีทักมาว่า KAPB ย่อตัวผมว่าไม่ได้ย่อเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ยังอยู่แถวๆจุดไฮนะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีตัว KT Energy นะครับที่โอ้โหราคาของกองทุนในกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับถ้าเราติดตามดูก็จะเห็นว่ามันก็ปรับตัว เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะแบบไม่ง้อราคาน้ำมันเลยก็คือปรับตัวขึ้นทำนิวไฮในรอบหลายเดือนสำหรับกลุ่มพลังงานในช่วงนี้ไปดูกันต่อ FundTalk Contrarian Call ตอนนี้กลับเข้ามาสู่โซนเขียวขจีนะ KT Energy Asia ASP US Small Principal VNEQ B Innotech เขียวหมดนะครับที่ลบแรงก็จะเป็นเกาหลีนะครับที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ MU Bond เนี่ยจะเคยลบ7ตอนนี้เหลือลบ 2.9 แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ FundTalk Contrarian Portfolio ก็จะเป็น สัดส่วนนะครับครึ่งพอร์ตในอเมริกาก็เน้นตาม Trump Trade นะ Mid Small Cap แล้วก็ KT Energy มีพวกหุ้น Big Cap เก็บอยู่ด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นฝั่ง Emerging Market ก็เป็นเวียดนามกับเกาหลีนะครับโดยเกาหลียังอึดถือต่อไปแล้วก็ยังมี MU Bond UHKA อยู่อีก 20% พอร์ตครับ ก็เป็นมุมมองการลงทุนของวันศุกร์วันลอยกระทงที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา FINNOMENA
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน